ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนนะครับ ตัดผมครับเรามาศึกษานะครับ มาเรียนรู้นะครับ มาดูเทคนิคนะครับ มาดูทำงานในเวอร์ชั่นของอ๊อด สมจิตต์นะครับ ดิษภักดีหรือเป็น เค ที โอ Academy เอาเทคนิคนะครับ เอาการทำงาน เอารูปแบบของงาน cut นะครับ หรืองานตัดในกึ่งของบ๊อบ หรือเป็นบ๊อบทุยนะครับ หรือเป็น hair ฟรีสไตล์ นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินนะครับ หรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีนะครับ สี่ ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว สี่ ช่องทางนี้นะครับ ศึกษาหรือพัฒนาได้ฟรีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่าย ส่วนเข้ามาแล้ว <coughs> เป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ที่การกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจ <coughs> และก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป จากพอยแรกนะครับ ออสใช้เป็น clipper หรือตกแต่งลักษณะขอบของทรง ความหมายก็คือการจรนะครับ ที่เราโค้งมนนะครับ ตามโครงสร้างตามสีระลายแนว ขอบปลายชายแนวก็ขึ้นอยู่กับความต้องการ บางท่านที่ชอบต้องการจรยาวและอาจจะเหลือขอบชายชายแนวของจรให้อยู่ยาวผิวหวานนะครับ ส่วนบางท่านที่ต้องการสั้นเราอาจจะใช้เป็น clipper หรือปัตเตอร์เลียนนะครับ แต่งลักษณะของจรให้ดูสั้นนะครับ ส่วนการเก็บลักษณะจรเสร็จแล้วเรามาเชื่อมต่อลักษณะของหลังหูอย่างที่คัดหรือตัดนะครับ เรามาไล่ขอบลายชายแนวในโซนของหลังหู เพื่อให้ปลายลายชายแนวหรือใช้ตีนผมนี่แนบนะครับ หรือลักษณะของความทุย งานคัดหรืองานตัดนะครับ น้องนางแบบเขาต้องการให้ดูศีรษะทุยนะครับ ความหมายก็คือเราจะต้องเหลือในโซนของโหนกหลัง รูปมงกุฎรูป heart นะครับ ในลักษณะของความทุย เพราะใช้หวีบางนะครับ กดให้แนบนะครับ หรือปลายกระดก เพื่อตั้งกรอบปลายชายแนวหรือลักษณะของทรง อย่างที่เห็นนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคหรือการทำงานในลักษณะของการสร้าง หรือการตัดหรือการทำลักษณะของศีรษะทุย ปลายลายชายแนวที่เราคัดหรือตัดนะครับ หรือใช้เป็น clipper กดในลักษณะของชายผมนะครับ เราตั้งฉากในกึ่งของพีระมิด เราไล่ปลายลายชายแนวหรือลักษณะของทรง เพื่อให้ทรงหรือรูปแบบออกมาได้ผิวหวานนะครับ เทคนิคนะครับหรือการทำงานตรงนี้นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ลองศึกษาหรือลองพัฒนานะครับ เราเอาหลักการนะครับ ส่วนที่จะคัดหรือการตัดพยายามเหลือในโหนกผม ในโซนของซีกด้านหลัง อันนี้ให้มากนิดนึง ส่วนนะครับขอบลายชายแนวที่ออสตั้งฉากในกึ่งของพีระมิด เพื่อไล่ปลายลายชายแนวหรือลักษณะของโหนกผม ตลอดจนถึงขอบลายชายแนวหรือลักษณะของตีนผม ปลายลายชายแนวที่เรากลับหวีหรือการเก็บลักษณะของตีนผมให้เขาแนบหรือลักษณะของการเนียนนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับหรือเป็นการทำงานที่ออสไปศึกษานะครับไปเรียนรู้ที่ยินหลุยดีฟรอสนะครับหรือเป็นอเล็กซองเดอร์สปารีสนะครับความหมายก็คือเรามีโอกาสนะครับไปศึกษาไปเรียนรู้ที่ปารีสหรือที่ฝรั่งเศสนะครับออสเอาเทคนิคนะครับเอาการทำงาน เอารูปแบบของงาน cut หรืองานตัดในแนวของฝรั่งเศส มาเผยแพร่มาแชร์นะครับ ให้เพื่อนให้น้องหรือทุกๆทท่านที่รักสายแขนงของวิชาชีพเราไปคู่ๆกันนะครับ การทำงานที่เราตั้งฉากหรือการวางหวีในกึ่งลักษณะของพีระมิดเพื่อไล่ปลายลายชายแนวหรือเชื่อมต่อในลักษณะของโหนกผม จุดหมายก็คือการต้องการให้ศีรษะ โครงสร้างนะครับหรือศีระทุย เสร็จแล้วจะเห็นนะครับกรอบลายชายแนวหรือศีรษะของน้องเขาออกมาได้ทุย ทุยมากๆเลยนะครับ ต้องยอมรับความเป็นจริงนะครับ before and after ก่อนนะครับที่เราจะคัดหรือที่เราจะตัดนะครับ ศีรษะ โครงสร้างศีระนะครับ หรือหัวเขาบอกมาแบนนะครับ หลังจากที่เรามีการคัดหรือการตัดเสร็จแล้ว จะเห็นนะครับปลายลายชายแนวหรือศีรษะเขาออกมาได้ทุย ว้าว เป็นเทคนิคนะครับ หรือเป็นแนวของ passion นะครับ สวยหรูเก๋เท่นะครับ ในสาย เค ที โอ Academy เสร็จแล้วออสมาเลาะในจอนะครับ ในส่วนของซีกด้านซ้าย โค้งมนนะครับ ตามลักษณะกรอบของทรง การคัดหรือการตัดนะครับ เราใช้ลักษณะของ clipper หรือตกแต่งในลักษณะกรอบของทรง ความหมายก็คือกรอบลายชายแนวที่เราโค้งนะครับ หรือการใช้ลักษณะของการไล่หรือเก็บลักษณะของทรง ตรงนี้จะทำให้ลักษณะของชายผม ปลายลายชายแนวหรือตีนผมเขาออกมาได้ smooth นะครับ หรือลักษณะของความกวนกลืนนะครับ จะเห็นนะครับเทคนิคหรือการทำงานที่เราตั้งหวีหรือการวางฉากนะครับ หรือใช้เป็น clipper ค่อยๆเลาะนะครับ หรือเก็บลักษณะกรอบของทรง อันนี้ก็คือแนวทาง ส่วนการเช็คนะครับที่ออสพลิกมือหรือการสะบัดคัด หรือปัดลายชายแนวให้เขาออกมาได้ผิวหวานนะครับ กรอบก็คือโซนซีกหน้าที่เราตัดในกึ่งของผมม้า guideline เกณฑ์ที่เราพลิกมือหรือสะบัดคัด ที่ปัดลายชายแนวเขาออกมาในเชื่อมต่อในโซนของโหนกหลัง crown area รูปมงกุฎหรือ heart หรือโซนของกึ่งกลางของศีรษะ ตรงนี้เป็นตัว center ที่เราโค้งมนหรือตัวเชื่อมต่อกรอบลายชายแนวในลักษณะของหลังหูที่เราเหลานะครับ หรือเกาลักษณะของเส้นผม ปลายลายชายแนวที่เราคัด หรือการตัดหรือการดิวหรือการเจาะหรือแซกลักษณะของเส้นผม อันนี้ก็คือหลักการของการทำงาน ส่วนโซนหรือกรอบลักษณะโซนของซีกด้านบน กรอบลายชายแนวในลักษณะตัว center หรือกึ่งกลางของศีรษะ crown area รูปมงกุฎรูป heart ที่เราเชื่อมต่อในโซนของซีกด้านหลัง ขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านหน้า ที่เดดึงเข้าหาตัวกึ่งกลางหรือตัว center อันนี้ก็คือแนวทางอาจจะเป็นปีกซ้าย ปีกขวานะครับ ขอบลายชายแนวในโซนของโหนกหลัง ตลอดจนถึงนะครับการโค้งมนตามโครงสร้างศีระลายแนว อย่าลืมนะครับศีรษะ โครงสร้างศีระลายแนวเขาเป็นส่วนโค้งเวลาเราคัดนะครับ เราควรจะต้องตัดลักษณะของการโค้งตามโครงสร้างตามศีระลายแนว ครับวันนี้ผมออส สมจิตนะครับดิสพักดีหรือ เค ที โอ Bar Academy เอาเทคนิคนะครับ เอาการทำงานเอารูปแบบของงานคัด หรืองานตัดในกึ่งของบ๊อบนะครับ หรือเป็นบ๊อบทุย hair ฟรีสไตล์มาเผยแพร่มาแชร์ สี่ ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว TikTok เพียงท่าน add นะครับ เอกมครับ S O M J I T นะครับออสสมจิตนะครับ หรือออส TikTok อาจจะดูผมหญิง ผมชายเกล้าผมตลอดจนถึงงานแต่งหน้า หรืองานเรียนรู้ในแขนงของเคมี ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปได้ทางช่อง TikTok นะครับ ส่วนงานไล่หรือเก็บลักษณะของทรงปลายลายชายแนวที่เราเชื่อมต่อหรือการสะบัดคัด เพื่อปัดลายชายแนวโคโนผมให้มีลักษณะของความผิวหวานนะครับ ส่วนทาง YouTube นะครับออสมีการแพนหรือแชร์ไปทางช่อง YouTube อาจจะเป็นครั้งหนึ่งนะครับที่ออสประสบความสำเร็จ ความหมายก็คือเป็นแชมป์ผมหญิง เป็นแชมป์ผมแห่งประเทศไทย หรือเป็นแชมป์ผมสุภาพสตรีนะครับออสได้เป็นตัวแทนนะครับของช่างผมหญิง ไปแข่งที่เวโรนาที่อิตาลีออสนำพานะครับเอาเทคนิคนะครับเอาการทำงาน เอารูปแบบของงานคัดหรืองานตัดในกึ่งของบ๊อบหรือเป็น hair ฟรีสไตล์นะครับมาเผยแพร่มาแชร์ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday อาจจะเป็นงาน Bridal Makeup ก็คือแต่งหน้าเกล้าผม อาจจะเป็นงานแข่งผมหญิงผมชาย ตลอดจนถึงงานแฟชั่นหรืองาน hair show หรืองานทำ hairpiece ทุกรูปแบบเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กนะครับเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง Facebook นะครับ ส่วนเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์ออสหรือแอดแท็กหรือพิมพ์คำว่านะครับทางช่อง Facebook ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีทางช่อง Facebook นะครับ ส่วนทาง YouTube นะครับออสมีการแพนไปประมาณนักพัน อี พี ความหมายก็คือพันตอนแล้วนะครับ <laughs> เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านอาจจะชอบผมหญิง ชอบผมชาย ชอบงานแต่งหน้า ชอบงานเกล้าผม ทุกรูปแบบของเวอร์ชั่นที่ออสแพนไปประมาณนักพัน อี พี ก็คือพันตอน ตรงนี้ท่านก็ไปเลือกวิชานะครับที่ท่านชอบนะครับ อาจจะดูผมหญิง ผมชายหรือเรียนรู้ทุกรูปแบบที่ออสแพนหรือแชร์ทางช่อง YouTube นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์ออส สอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษาหรือพัฒนาได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนน้องใหม่นะครับมาแรงนะครับทางช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้าง ความหมายของออสก็คือนะครับเชิญชวนให้เพื่อนให้น้อง ตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามา present นะครับหรือ content งานกันได้ทางช่องเรียว ผมเชื่อนะครับหลายท่าน มีกายภาพมีการทำงานนะครับ หรือมีรูปลักษณ์ของงานแขนงในสายวิชาชีพที่ท่านถนัดนะครับ อาจจะร้องรำทำเพลงเต้นหรือทำอาหาร ทุกรูปแบบในสายงานที่ท่านถนัด ท่านก็สามารถเข้ามา content หรือ present งานกันได้ทางช่องเรียว ผมเชื่อว่านะครับนะเรามาแบ่งปันหรือมาแชร์ หรือมาให้กันซึ่งกันและกันนะครับ ทางช่องเรียว จบงานนะครับเรามา blow นะครับ หรือมาไดหรือมาเป่าเซตในลักษณะของทรงบ๊อบหรือเป็นบ๊อบ hair ฟรีสไตล์ครับเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ออสและทีมงาน ตลอดจนสี่สายทางนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับ หรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ท่านยังรักนะครับ และยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ เค ที โอ by Academy กันอยู่ อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้ว ขออีกครั้งนะครับ <laughs> ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจนะครับ และขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวต่อไป จบงานจะเห็นนะครับ เทคนิคของงาน blow นะครับ หรืองานได หรืองานเป่าเซตในกึ่งของบ๊อบหรือบ๊อบฟรีสไตล์ออกมาได้สวยเก๋เท่นะครับ ในสาย เค ที โอ งาน cut นะครับก็คืองานตัดของออสที่เอาแนวทางของยีนลุยดิฟรอสนะครับ หรือเป็นอเล็กซองเดอะสปาริสที่เราไปศึกษาเรียนรู้ที่ฝรั่งเศส เอามาเผยแพร่มาแชร์ งาน blow งานไดหรืองานตัดสิ่งต่างๆ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านเราสามารถที่จะศึกษา หรือพัฒนานะครับ หรือเอาหลักการจบงานจากงานที่เรา blow จะเห็นแล้วนะครับนะ การที่เราไดเสร็จแล้วศีรษะ โครงสร้างหรือศีระเขาทุย วันนี้โจทย์ที่เราได้รับเขาบอกเลยนะครับ ว่าเขาเข้ามาอาจารย์หนูต้องการตัดด้านหลังให้ทุยๆนะครับ อันนี้สมความปรารถนานะครับ ตัดแล้วขอให้มีเนื้อผมที่หนานะครับ ว้าว อันนี้ใช่เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ขอให้เป็นนะครับ มีเนื้อผมที่หนาออกมาหนาจริงๆ ส่วนเป็นเทรนเป็นลุคนะครับ ที่สมัยใหม่ที่เขากำหนดนะครับ อันนี้เราสามารถที่จะใจเจลหรือแว็กรวบไปข้างหนึ่งปาดแล้วให้ค่อยมาข้างหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นเทรนหรือเป็นลุคของสมัยใหม่นะครับ ครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับ ตลอดจนสี่สายทางนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วเราจะพบกันนะครับได้เจอกันนะครับในรายการ จบงานนะครับจะเห็นนะครับออสใช้เป็นตัวนะครับ hair serum นะครับหรือเป็นกึ่งของสเต็มเจลนะครับ อันนี้เราสามารถที่จะเซตหรือจัดทรงเองได้ ความหมายก็คือนะครับการที่นะครับการทำงาน หรือการโดนความร้อนหรืออาจจะเป็นลักษณะของงานโดนสีนะครับ ทุกรูปแบบผมนะครับควรจะต้องมีบำรุง หรือลักษณะของการใส่ตัวเสริมสร้างหรือใส่ตัวกระชับ หรือปรับลักษณะของเส้นผม เป็นหัวใจหลักนะครับที่ครูบาอาจารย์ หรือเป็นที่ L'Oreal de Paris เขาได้สั่งสอนนะครับ การที่ทำเคมีสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการที่ใส่ตัวบำรุงหรือใส่ตัวกระชับ หรือการปรับลักษณะของเส้นผม อันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับ ส่วนการที่เราจะทำเคมีนะครับ ควรจะต้องดูลักษณะของผิวหนัง นะครับ ก็คือความรู้หรือเป็นเทคนิคต่างๆดีกว่านะครับเพราะได้มีโอกาสนะครับไปศึกษาไปเรียนรู้นะครับที่ฝรั่งเศสหรือที่ปารีสออสเอาหลักการนะครับหรือการเอาเทคนิคนะครับเอาการทำงานในรูปแบบของงาน change color นะครับหรืองานทำสีที่ L'Oreal de Paris หรือเป็นตัว master นะครับเราเอาเทคนิคหรือการทำงานในรูปแบบของครูที่เขาได้สั่งสอนนะครับความหมายก็คือการที่เราจะทำนะครับเคมีทุกตัวควรจะต้องตรวจดูสภาพของผิวก่อน ความหมายก็คือถ้าเขาเป็นแผลฝีหรือเป็นตุ่มพุพอง อันนี้เราควรจะต้อง stop หรือ cancel ไว้ก่อนนะครับ ส่วนนะครับการที่นะครับเขาไม่เป็นอะไร ผมเขามีการ change color หรือการทำสีหรือเป็นงาน permanent หรือเป็นกึ่งของ remaining state เราควรจะต้องนะครับดูแลหรือบำรุงลักษณะของเส้นผม อาจจะใช้เป็นตัวลักษณะของการเชื่อมแกน หรือเป็นตัว repair หรือเป็นตัวเสริมสร้างหรือเป็นตัวกระชับหรือปรับลักษณะของเส้นผม อันนี้ครูบาอาจารย์ที่ L'Oreal de Paris ที่ฝรั่งเศสนะครับที่เขาสั่งสอนนะครับ การทำงานในกึ่งเคมีสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการดูแลหรือบำรุงลักษณะของเส้นผม หัวใจหลักก็คือการนะครับปรับหรือการสภาพในสภาพของเส้นผม ครับเราเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ